สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาดูเซ็นทรัลซุกนะครับซุกซึ่งแปลว่าตลาดนะครับ ที่ดูไบนะครับ ซึ่งบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าอันซาจานะครับ ซึ่งก็จะติดอยู่กับ ตลาดนี้ก็จะติดอยู่กับโรงแรมที่ผมพักนะครับ โรงแรมที่ผมพักก็โรงแรมเนี้ยนะครับ สูงๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นโรงแรม Four Point นะครับ เสร็จแล้วตลาดก็จะอยู่ข้างหลังผมนะครับ ตลาดก็จะเป็นสถาปัตยกรรมอาหรับิกนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมของตะวันออกกลาง ซึ่งก็จะมีสองปีกด้วยกันนะครับ ซึ่งปีกทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นตลาดเสื้อผ้า ส่วนปีกทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านทองและเจวเวลรี่ทั้งหมดนะครับ เมื่อสักครู่ผม เข้าไปเดินมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปถ่ายคลิปมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ได้แวะคุยกับ ชาวปากีสถานที่ขายนาฬิกาขายเจวเวลรี่นะครับ ก็ได้ข้อมูลมาระดับหนึ่ง ก็เลยเข้าไปถ่ายคลิปมาระดับหนึ่ง เท่าที่พอจะถ่ายได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะเอามาตัดต่อให้ดูว่าหน้าตาร้านทองเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่อลังการมากนะครับ ระยะทางจากต้นตรงนี้นะครับ ถึงท้ายตลาดเนี่ย น่าจะร่วม สองร้อย เมตรนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยร้านทอง ซึ่งเป็นอะไรที่ต้องบอกว่า อลังการจริงๆ